การใช้ชีวิต ในวิถีชีวิตของการเป็น muslim เนี่ย ยี่สิบสี่ ปีที่ผ่านมาเนี่ย มีอะไรอยากจะบอกน้องๆไหมที่ชมว่า เราควรจะ ใช้ชีวิตแบบไหนหรือว่าหรือว่าสิ่งไหนที่ควรทำสิ่งไหนที่ควรยึดมั่น ในในประสบการณ์การใช้ชีวิต ยี่สิบสี่ ปีของบังกีมเนี่ยมีอะไรอยากจะแนะนำน้องๆไหม
หาตัวเองให้เจอก่อน สำหรับคนที่เข้ามาศึกษาใหม่ๆถามใจตัวเองก่อนว่าอิสลามอ่ะเป็นศาสนาที่ใช่ไหมถ้าใช่อ่ะคุณก็จะยึดมั่นกับอัลเลาะห์
อืม
เพราะฉะนั้นน่ะไม่ว่าคุณจะเจอทั้งความสุขทั้งความทุกข์ความอะไรเงี้ยสิ่งที่จะช่วยคุณผ่านบททดสอบต่างๆได้คือเรื่องของอัลเลาะห์ คือการละหมาด
อืม นะครับ
ปัญหาต่างๆมันจะค่อยๆค่อยๆคลี่คลายมาเพราะฉะนั้นน่ะ อดทนและอยู่กับอัลเลาะห์อยู่กับศาสนาผมเชื่อว่ามันผ่านไปได้หลายๆคนน่ะเจอบททดสอบต่างๆเข้ามานะ แล้วก็บางคนก็หลุดออกไปบางคนก็สับสนแต่ขอให้อยู่กับอัลเลาะห์ละหมาดอดทนเชื่อว่าทุกคนใช้ชีวิตผ่านไปไปอยู่โลกหน้าด้วยกันได้ครับ
อัลฮัมดุลิลละห์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับครับวันนี้วันหยุดวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นวันพ่อแห่งชาติใช่ไหมนะครับกับคอนเซปต์ของเรานะ ที่เรารายการเนี้ยที่เรามาทำกันก็คือการเยี่ยมเยียนพี่น้องนะครับวันนี้เรามาอยู่กันที่สุขสวัสดิ์
หกสิบหก
หกสิบหก นะครับเราอยู่กับบังกีม
ฮากีมฮากีมครับ
บังฮากีมนะครับบังบังกีมของเรานี่เองนะครับอ้าว พี่น้องครับพี่น้องครับ อ่าวันนี้เรามาซียาเราะห์นะครับส่งเสียงหน่อยเร็วส่งเสียงหน่อย อ่า อ่าโอเคอ่ามองที่กล้องมองที่กล้อง นะ
<laughs>
ครับวันนี้เรามาเยี่ยมเยียนพี่น้องของเรานะครับบังฮากีมนะครับ แล้วก็วันนี้ที่เรามาเนี่ยมันได้หลายอย่างเลยนะหนึ่งคือเรามาเยี่ยมเยียนแล้วก็สองเราก็ทราบว่าบังฮากีมเนี่ย ได้ประกอบกิจการการค้านะครับ
ครับ
ค้าอะไรอยู่ตอนนี้
อ่าค้าไก่แต่ว่าข้าวข้าวมันไก่ครับใช่ใช่
ค้าไก่ ข้าวมันไก่ ครับ
ไก่ต้มไก่ทอดไก่ย่าง
อ่า
อะไรประมาณนี้ครับ
ครับก็คือเมนูข้าวมันไก่
ใช่ครับไก่เป็นหลัก
ครับ เป็นไก่เป็นหลัก
ครับ
ทีนี้ก่อนหน้านี้เราก็ ทราบว่าบังฮากีมเนี่ยบังกีมผมเรียกบังกีมนะปกติเราเรียกบังกีมบังกีมกันตลอดเลยบังกีมเนี่ยทำอาชีพนี้อย่างเดียวเลยไหมตอนนี้
อ่าครับครับ จริงจริงๆก็คือว่าเป็นลูกจ้างบริษัทเกี่ยวกับรับเหมาก่อสร้างอะไรเงี้ยครับ
ครับ อ่า
แล้วก็ เราก็เปิดร้านข้าวมันไก่ให้ภรรยาทำเพราะ
อ่าโอเค
ภรรยาก็สุขภาพไม่ค่อยดีเราก็เลยให้มาทำแล้วก็แกก็จะทำงานประจำบ้างวันสองวันอะไรเงี้ยครับ
อ่าครับ อ่าครับ
ครับผมก็ประมาณนี้จริงๆอ่ะมันมันถึงเวลาจุดอิ่มตัวนะถึงเวลามันก็ก็ต้องหาอาชีพเสริมเพราะว่าอายุเราก็มากขึ้นแล้ว
ครับ ครับ
เราก็ไม่รู้จะทำได้ประมาณไหนเราก็
อ่า
ถ้าเราเปิดร้านเราไปเรื่อยๆเนี่ยมีพี่น้องอุดหนุนไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็สามารถขายไปได้เรื่อยๆเลี้ยงครอบครัวไปเรื่อย
แต่ผมมองดูนะ ตั้งแต่เช้ามา ซึ่งวันนี้เป็นวันหยุดด้วยนะ
ๆครับ
ก็โซนนี้มีออฟฟิศใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่า ซึ่งวันนี้เป็นวันหยุด นี่หม้อที่เท่าไหร่ละ
อันเนี้ยหม้อที่สาม
หม้อที่สาม มีแนวโน้มว่าจะมีหม้อที่สี่
พอแล้วครับเดี๋ยวช่วงบ่ายๆเย็นๆภรรยาต้องไปฟอกไตนะโอเค
อ่ะ อ่าโอเคครับ
ไปหาหมอ
แล้วเมนูมีอะไรบ้างวันนี้
วันเนี้ยที่มาเนี่ยมามาถึงกี่โมงนะประมาณเก้าโมงครึ่งสิบโมง
เก้าโมงอ่า ไม่เกินเก้าโมงครึ่ง
มันเหลืออยู่แค่สองเมนูคือไก่ย่างกับไก่ต้ม
อ่า ครับ
ส่วนไก่ทอดหมดแล้วก็คือว่าเป็นหม้อที่หม้อที่สาม
หม้อที่สามด้วย
ใช่หมดแล้ว
แสดงว่า โอ้โห ตื่นมาตั้งแต่
ตีสี่ครับ
ตีสี่
ตีสี่มาเนี่ยเราก็ตื่นมาละหมาดตะฮัจญุดก่อน
อ่า
พอตะฮัจญุดเสร็จเสร็จแล้วก็สักพักแล้วก็เดินมาเปิดร้านเปิดอะไรทำไปเรื่อย
ครับ เออ ผมมองว่านี่นี่คือวิถีชีวิต muslim นะ เรายังไงเราก็ต้องตื่นเช้าอยู่แล้วนะเราก็ทำมาหากินตอนเช้าอยู่แล้วนะ
ๆใช่ แต่ว่าถือว่าถือว่าดีนะเวลาเราเปิดร้านเนี่ยเราตื่นเช้านะเราได้ละหมาดตะฮัจญุดแต่ก่อนละหมาดบ้างตะฮัจญุดอ่ะทันบ้างไม่ทันบ้างอะไรเงี้ยอะไรเงี้ยแต่ว่าเนี่ยมันเหมือนกับเราบังคับตัวเองแล้วได้ริสกีของอัลเลาะห์มาแล้วก็ละหมาดตะฮัจญุดขอบคุณอัลเลาะห์ไปเรื่อยเรื่อย
อ่า ครับ อ่า ครับ ครับ ถ้าสมมุติว่าเราตื่นสาย คนเขากินตอนเช้าถูกไหม
ใช่ใช่ตื่นสาย
อ่าก็ก็หายหมด
เงียบเริ่มเงียบแล้ว
อ่า มาเราทำอาจจะได้หม้อเดียวอาจจะไม่หมดด้วยซ้ำ
ใช่ส่วนใหญ่ก็จะขี่บางคนก็โทรศัพท์มาสั่ง
อ๋อทำไปเลย อืม
แล้วเราก็เอาใส่กล่องให้เขาเขาขี่มอเตอร์ไซค์มารับแล้วก็ไป
ครับ
หรือไม่ก็ซื้อออฟฟิศมาซื้อมาแล้วก็ไปกินที่ออฟฟิศอะไรเงี้ยก็มี
อ่า ก็หลายอย่างตอบโจทย์ด้วย
ใช่
แล้วก็มีอะไรนะ Delivery ใช่ไหม
Delivery มี
อ่า เราเราผูกกับกับกับแอปใช่ไหม
ใช่
อ๋อนี่ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะ
แต่ว่าแต่ว่ามันมันเป็นส่วนน้อยนะเพราะส่วนใหญ่ก็จะมาซื้อกินซื้ออะไรเงี้ย
อ่า หน้าร้าน
ใช่แต่ว่าที่เปิดมาเราเรารู้สึกมีความสุขนะ
ครับ
ก็แต่ก่อนคือว่าแถวๆเนี้ยญาติๆก็เยอะก็จะอยู่ต่างคนต่างอยู่บ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าพอพอมาอย่างเงี้ยตอนเช้ามาแล้วจูงลูกจูงหลานจูงอะไรมานั่งกินกันเต็มเลย
อ่า อืม
แล้วก็เด็กๆเราก็ฟรีนะ
มันมันได้สังคมถูกไหม
ใช่
อ่า
เด็กๆฟรีนะก็คือว่าเด็กๆมันจะกินอยู่แค่ไม่กี่คำหรอกข้าวไม่ถึงทัพพีแล้วก็มีไก่สองสองสามชิ้นแค่นั้น
อ่า อ่านิดนึงอ่าสองชิ้นอืม
ฟรีเลยเลี้ยงเลย
ใช่
เลี้ยงหลานได้ริสกีวันไหนวันไหนหลานมากินเนี่ยดีมากเลยอัลเลาะห์ให้ริสกีเยอะแยะเลย
อืม อ่าอัลฮัมดุลิลละ
แป๊บเดียวหมด อันนี้เด็กเด็กเด็ก
อ่า เด็กโคงเด็กโคง
เด็กโขง
เอ้ย ผมว่ามันมีตรงนี้ไง พอบางทีมพูดถึงเนี้ยว่าเอ้ยเด็กๆให้ให้ฟรีกินฟรีอ่ะมันเคยมีเรื่องของคนขายโรตีไง
ครับ อ่าฮะ
เวลาเด็กๆมานะก็ให้เขาให้กินเลยเขาถามว่าเหลือเหรอถึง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 ได้ให้เด็กบอกไม่
อ่าฮะ
ไม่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 ได้แบบว่าเฮ้ยขายไม่หมดแล้วให้นะก็คือให้เลย
อ่า ใช่อันอันนี้ก็ให้เลยไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรเลย
อ่าให้เลย แล้วเราให้ให้ให้เขาค้าขายโอ้หมดเลย
ใช่วันนั้นจะขายหมดเร็ว ก็จะสั่งหลานๆบอกว่าแวะมากินข้าวเช้านะ
ทำเลยละ อ่า
พ่อแม่พี่น้องไม่ไม่กินไม่เป็นไรแต่แวะมากินข้าวก่อนแล้วค่อยไปเรียน
อ่า เป็นไปได้ไหมที่ที่เราอ่ะเรามีเจตนาว่าเอ้ยให้เด็กให้เด็กกินฟรีนะเวลาผู้ปกครองเข้ามาด้วยเฮ้ยเกรงใจว่าเอ้ยนั้นฉันเอาสองกล่องสามกล่อง
ไม่ไม่แต่บางทีผู้ปกครองมานั่งคุยแล้วเขาเลี้ยงเด็กเยอะ
อ่า
ก็มีเราก็ไม่ได้คิดอะไรมาก
ใช่ใช่
แล้วก็อย่างอย่างมีคนบางคนไม่ไม่มีอ่ะเราก็ให้
อืม
อย่างคนบางคนแบบมาถึงปุ๊บไม่มีตังค์ไม่อะไรเราก็หยิบใส่กล่องใส่ให้เขา
ครับอืม
บางทีคนเก็บของเก่าของอะไรมาบางทีเราก็แพ็คใส่ถุงให้เขาไป
อืม
เราเชื่อกันว่าการให้ไม่มีที่สิ้นสุด
อ่าอัลฮัมดุลิลละ
เราให้ไปเดี๋ยวผลสุดท้ายเขาก็แค่เขายิ้มเราก็มีความสุขแล้ว
อ่า
ใช่ไหม
นี่มันคือความสุขของการมีชีวิตอยู่
ใช่
บนบนโลกนี้
เราไม่รู้หรอกว่าชีวิตเราจะอยู่แค่ไหนแต่ว่า
อืมอัลฮัมดุลิลละ
ขอให้ทุกวันเราได้มียิ้มได้มีพูดคุยเสวนาการคุยกันเนี้ยได้
อ่า โอเคอะ
ซะดะเกาะห์ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
แสดงว่ามันไม่ได้เริ่มต้นที่ว่าฉันจะค้าขาย มันมีอะไรหลายอย่างที่มันอยู่ในนั้นน่ะมันมันอยู่ในการค้าขายมันมีเรื่องของการให้สิ่งเหล่านี้ ทำไมต้องทำอย่างนี้ทำไมบางทีต้องทำอย่างนี้
มัน เอาจริงๆอ่ะ <clears throat> อย่างอย่างทุกคนอยู่บ้านตื่นมาก็คุยกันบ้างคุยไม่คุยบ้างก็เฉยๆแต่ว่าถ้าเกิดเรามาทำอย่างเงี้ยคนนู้นคนนี้แวะมาเราได้พูดได้คุยได้การพบปะพูดจาเงี้ย
อืม
มันมันมีความสุขนะในการพูดคุยกับคนนู้นคนนี้ไปเรื่อยๆได้หัวเราะได้ทักทายกันให้สลามกันอะไรเงี้ย
ครับ
เราก็คิดว่าอันนี้ก็คือกำไรของเราแล้ว
อืม นี่ลูกค้ามา
อย่าง ไก่ทอดหมดแล้วครับ
นี่ ใน
ไก่ไก่ต้มเดี๋ยวแป๊บหนึ่งฮาริไก่ได้ยัง
ในในขณะที่เราทำรายการกันอยู่นะ
ไก่ได้ยังข้าวสุกยัง
เรียวไทม์เลยนะเนี่ยลูกค้ามาสั่ง
เดี๋ยวรอรอดูแป๊บ สามหม้อแล้วครับ
รอ
เปล่าครับ
รอข้าวอีกประมาณสิบนาทีครับข้าวกำลังหุงอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาลีดูข้าวแป๊บนึง
ครับ
ดูข้าวแป๊บนึงน่าจะสุกแล้วครับ
นี่บรรยากาศแบบสดสดเรียวๆเลยนะ นี่ขนาดขนาดก็เรากำลังทำรายการกันอยู่เนี่ยก็คือลูกค้าก็เข้ามาตลอดนะอันนี้หม้อที่สามแล้วเดี๋ยวรออีกประมาณสักสิบนาทีนะ
ใช่
ข้าวจะสุกบางกิมมีข้าวมันไก่อะไรบ้างในร้าน
จริงๆอะเริ่มจากข้าวมันไก่ต้ม
อ่า
ตอนแรกก็ไม่รู้จะทำไงหรอกโทรปรึกษา พี่น้องเพื่อนฝูงอะไรเงี้ยมันก็มีรุ่นน้องก็มาสอน
ครับ
สอนทำข้าวมันไก่ต้ม เสร็จแล้วก็ เสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็พัฒนาเป็นข้าวมันไก่ทอดน้องแฟนก็ทอดไก่ขายก็ไปถามเขาอะไรเขาแล้วก็เพิ่มทอดไก่ อันที่สามเนี่ยหลังจากที่เราแต่ก่อนเรากินบาร์บีคิวกันบ่อยใช่ไหม
อืม
พยายามหาสูตรไก่ย่างแล้วมันไม่ลงตัวสักที
อ่า
ได้อันเนี้ย เอาน้ำบาร์บีคิวน้ำหมักบาร์บีคิวมาหมักบาร์บีคิวใช่
นี่ อันนี้คืออันนี้นะ อ่า อ่า
หมักแบบบาร์บีคิว
อ่ามันกินพูดไปผมลองด้วยเลย อืม
แล้วก็มีซอสบาร์บีคิวราด
อ่า
ตัดกับน้ำจิ้มแจ่วเราก็ได้อันนี้มาอันนี้ก็หมดเร็ว
อืมอันนี้ยังไม่ได้ราดซอส
อืม
อ๋อหมายต้องราดซอสบาร์บีคิวด้วย
อ๋อโอเคโอเคอืมอืมแต่น้ำจิ้มแจ่วอร่อยครับ
น้ำจิ้มแจ่วก็ได้มาจากเพื่อนให้สูตรมา
ครับ อนาคตข้างหน้า อาจจะมี
มันต้องราดซอสอันนี้ใช่ไหมนี่นะ
ใช่
ใช่ไหม
อ่าอ่า
อืม
อันนี้คือซอสบาร์บีคิว
แน่นอน
วัตถุดิบไก่อ่ะ
อืม
ผมเอาเอาจากยี่ห้อที่ส่งส่งออกไปไป
อืม
ไปตะวันออกกลางนะ
ครับ
ราคาไก่ของผมค่อนข้างสูงกว่า ปกติเราเรากินไก่ไก่เจ้าใหญ่เนี่ยมันบางทีเขาใช้สารเร่งสารอะไรเงี้ยมาแต่แต่ไก่ของเราเนี่ยเป็นไก่ที่เลี้ยงแบบเปิดอ่ะไม่แบบขังไม่อะไรเงี้ยแล้วการไม่ไม่ไม่มีการให้หัวอาหารไม่ให้ให้สารเร่งไม่อะไรเงี้ยไก่ของเราเป็นเกรดส่งออก
ครับ
ส่งออกตะวันออกกลาง
ครับ
ไม่มีสารเร่งเนื้อแดงไม่มีอะไรทั้งนั้นก็คือ ปลอดภัย
ซึ่งที่บางครีมพูดแบบนี้ได้อะบางบางครีมเอ่อเรื่องเรื่องวัตถุดิบเนี่ยเรื่องเรื่องว่าไอ้ตรงไหนมันเลี้ยงแบบไหนแบบไหนคือเราไปดูด้วยตัวเองไหมเราศึกษา
ผมกินแล้ว อ่า อ่าผมศึกษาของบริษัทเขาก่อน
อ่าโอเค
แล้วก็ดูดูดูแล้วก็เพื่อนก็แนะนำ
อ่า
ตอนแรกเพื่อนที่รุ่นน้องที่มาสอนนะเขาบอกเขาใช้ไก่ยี่ห้อนี้เราก็ถามคำแรกแล้วว่ามีฮาลาลไหม
อ่าโอเคนี่
มันก็บอกเขาก็ไม่รู้ว่าฮาลาลไงเขาถ่ายรูปให้ดู
นี่คือความรับผิดชอบของเรานะอืม
เฮ้ยจะมีเครื่องหมายฮาลาลนะเราก็ไปศึกษาว่าเออใช้งี้
อ่าอ่า
เราก็รู้ว่าเขาส่งออกตะวันออกกลางอะไรเงี้ย
อืม
เราก็เราก็เลยใช้ไก่ของเขามาตลอด
ครับราคาจานเท่าไหร่ขายหน้าร้าน
สี่สิบห้าบาท
สี่สิบห้าราคาแก๊ปก็แล้วแต่แอปของเขาใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่าไอ้พวกอ่าไรเดอร์อะไรพวกนี้ก็แล้วแต่
ใช่ แต่ราคาของเราก็คือสี่สิบห้าบาท ก็แล้วก็พิเศษก็คือห้าสิบห้า
บางที่ที่ร้านร้านดังๆของพี่นะ มันสตาร์ทที่เท่าไหร่นะหกสิบใช่ไหม หกสิบ
อ่าฮะแต่แต่ของเราอ่ะมันเราเราขายเหมือนกับอยู่ในบ้านเราในที่ของเราไง
ร้าน อ่า โอเค
เพราะฉะนั้นมันมันมันก็ไม่มีพวกค่าเช่าค่าอะไรเนาะมีค่าน้ำค่าไฟแค่นั้นเราอาศัยว่า เหมือนกับว่าเขาอิ่มเขามีความสุขเราก็โอเคแล้วเคยไปกินบางที่นิดเดียวไง
อืม
และราแพงแล้วรู้สึกว่ามันไม่อิ่มนี่เราก็ใส่เต็มที่เลยอย่างน้องบางคนมาบอกขอพิเศษของพิเศษนะหกสิบบาทเราใส่จานพูนเลยอันนี้คือหกหกสิบคือพูนแบบกินกันเที่ยงอ่ะ
อ่า
แล้วก็เต็มที่ไปแต่แล้วก็แม่จะมาสั่งอาทิตย์ละครั้งสองครั้งสั่งไปเลี้ยงคนงานกล่องละแปดสิบ
มา
ก็คือกล่องใหญ่มากเลยเต็มที่เหมือนกันไปส่งถึงที่มันไม่เหงาอ่ะ
อืม อ่าอ่า
หลังจากเราขายแล้วคนนู้นคนนี้แวะมาเพื่อนก็แวะมากินเพื่อนปหกก็แวะมากินพอรู้เราโพสต์ไปมันขับรถมาแวะมาแล้วมันก็ไม่บอก
อ่า เออมัน รวมเพื่อนด้วย
เออมันก็เขาดูนี้ก็แวะมามันก็ไม่บอกบอกเซอร์ไพรส์บอกไม่ต้องเซอร์ไพรส์ถ้าเซอร์ไพรส์มามักจะอดกิน
เพื่อนเก่าๆอ่าอ่า
มาวันนั้นมาเป็นจานสุดท้าย
เอาโหโชคดีไปอืม
ก็ได้ได้กินหมายมาแปดโมงครึ่ง
จานสุดท้ายพอดี
สองจานสุดท้ายสองจานสุดท้าย
เออ ต้องมาตั้งแต่ตีสี่นะ
อย่าอย่าเซอร์ไพรส์ต้องบอกล่วงหน้า
เออแล้ว
รอบบ่ายเรามีซี่โครงย่าง
เออแล้วบ่ายวันนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
บ่ายวันนี้แล้วบ่ายวันนี้เราซี่โครงย่างเราจะมีทำรายการไหม
<laughs>
ทำไมต้องข้าวมันไก่ไม่ไม่เป็นอย่างอื่นนะไม่เป็นก๋วยเตี๋ยวไม่เป็นนู่นนี่นั่นนะทำไมต้องต้องข้าวมันไก่
เอาจริงๆอ่ะรู้สึกว่า เคยคิดหลายอย่างนะว่าจะขายอะไรแต่ว่ามันเป็นอะไรที่เด็กก็กินได้น้ำจิ้มหวานก็มีผู้ใหญ่กินได้อยากเผ็ดก็ใส่พริกเพิ่ม
อืม ครับ
อยากเพิ่มตรงไหนก็เพิ่มเติมนิดๆหน่อยๆก็ได้
อ่า
วันก่อนมีมีพี่น้องต่างศาสนามากินเขาบอกว่าร้านนี้ขายไก่หมดเลยใช่ไหมใช่เขาเป็นพวกอีกอีกศาสนาหนึ่งอะแต่ว่าเขาจะไม่ไม่พวกเนื้อวัวพวกอะไรเขาก็ไม่กินเนื้อหมูเขากินแต่ไก่อย่างเดียวเขาบอกเขาหากินยากมากเลยเพราะส่วนใหญ่จะมีพวก
เขาจะไม่กิน อืม
ถ้าเกิดเนื้อผสมด้วยหรืออะไรเงี้ยเขาเขาเขาจะไม่กินแต่ถ้าเป็นร้านไหนที่ขายไก่ล้วนเขาจะกินเราก็มองดูว่าเออไก่มันเป็นกลางนะ
เนื้อ อ่าเขาก็จะไม่กินละ อืม อ่า มันมันดูแบบ
ใช่
อ่า กลางๆดิ เออ ผมเล่าให้ฟังนี้ ผมเคยคุยกับบังท่านหนึ่งเขาขายเขาขายข้าวหมกไก่ แล้วเขาก็ขายซุปอะไรอย่างเงี้ยเขาขายข้าวหมกไก่ อยู่ตรงทองหล่อ ผมก็ถามว่าเวลาเขา เขาเขาคิดที่จะขายที่จะทำเนี่ยเขามองโฟกัสไปไปไปที่ตรงไหน ลูกค้ากลุ่มไหน เราก็บอกว่าเขามองไปที่โฟกัสไปที่ลูกค้าที่ที่ไม่ใช่ muslim กินได้
อ่าฮะ
เพราะว่าตัวเขาเองอ่ะเขาขายของอ่ะเขาฮาลาลอยู่แล้วเขาก็ไม่ได้โฟกัสว่าเฮ้ยฉันจะต้องเจาะไปที่ลูกค้า muslim นะด้วยกับตัวเขาอ่ะเขาเป็น muslim เขาขายของฮาลาลอยู่แล้วอ่ะ
อ่าฮะ ใช่
เวลาเขามาเห็นอ๋อ muslim เขากินได้อยู่แล้ววัตถุดิบที่เขาใช้อ่ะไก่อะไรเงี้ยเขาก็เน้นเป็นที่ไก่แล้วเขาก็บอกว่าเขามองเขาโฟกัสไปที่ลูกค้าที่ไม่ใช่ muslim
อ่าฮะ
เออเขาอย่างเงี้ยอย่างที่บางกีมเล่าให้ฟังว่าอันนี้ร้าน muslim ใช่ไหมอ่ามีแต่ไก่ใช่ไหมว่าใช่มีแต่ไก่อุ้ยเขากินได้เขาดีใจอ่าแล้วเขาก็จะมาแล้วจะมา
ไม่แต่ของเราต้องมีโลโก้ตาฮาลาลเยอะๆเวลาอยู่คนเดียวเขาจะสงสัยว่า muslim จริงหรือเปล่า
อ๋อแล้วอ๋อเหรอเขาเขาคิดว่าอาตีที่ไหนวะ
อ่าใช่เขาเรียกว่าข้าวมันไก่นู่นน่ะ
อ่า อ่า
สั่งสั่งมาจากจีนสั่งมาอะไรแต่
วังกวางโจวเออครับ
อ่านั่นแหละแต่ว่าโอเคเราก็มีฮาลงฮาลาลชัดเจน
อ่า จากคนที่ดูรายการเราอยู่เนี่ยอาจจะยังไม่รู้จักบังกีมแบบชัดเจนว่าประวัติความเป็นมาเป็นเป็นมาอะไรยังไงอย่างเงี้ยเบื้องต้นเนี่ยก็ผมอ่ะ ก็เคยเจอกับบังกีมอ่ะหลายปีแล้วที่โครงการอบรมผู้สนใจอิสลามมูลนิธิสันติชนเนื่องจากว่าผมเองผมก็ไปเรียนนะไปเข้ารับอิสลามแล้วก็เจอบังกีมก็ทำงานที่นั่นแล้วเราก็อยู่มาตรงนั้นหลายปีแล้ว โอเคบังกีมแนะนำตัวเองหน่อยว่าเป็นใครมายังไงอะไรยังไงเข้ารับอิสลามแล้วก็ ทำงานที่โครงการอะไรอย่างเงี้ย
ชื่อฮากีม
อ่า
นะครับก็เข้ารับอิสลามมาตั้งแต่ปี สองพันหนึ่ง
สองพันหนึ่งอ่ะปีนี้สองพันยี่สิบห้า
สองพันหนึ่ง ยี่สิบห้า ก็ประมาณ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ยี่สิบห้าปี
ยี่สิบสี่ปีอืม
แล้วก็ได้แฟนเป็น muslim แล้วก็มาศึกษามาอย่างเงี้ยแต่ก็แล้วก็เราก็มาเรียนอยู่
อืม
ที่โครงการประมาณปีหนึ่งตอนแรกก็เรียนแล้วก็ยังยังไม่ได้เข้ารับพอประมาณเกือบเกือบปีเราก็หลายสิ่งหลายอย่างมันก็ทำให้เราคิดว่ามันมันตรงนะ เออมันมันเป็นสิ่งที่เป็นสัจธรรมตรงๆเลยอย่างเงี้ย แล้วเราก็เริ่มเข้ามาศึกษาเยอะขึ้นเยอะขึ้นแล้วก็สุดท้ายก็ได้ได้แต่งงานได้อะไรแต่จริงๆอ่ะก็คือว่าห่างหายกันไประยะหนึ่งแล้วแล้วก็แต่ก็ยังคบไปมาหาสู่กันบ้างอะไรบ้างแต่ว่าการที่ที่เราเราไม่หลุดจากศาสนาเพราะว่าเรามีญะมาอะห์
อืม
แล้วก็ไปไหนมาไหนแล้วก็มีเพื่อนเป็น muslim ไปเรียนไปอะไรเงี้ยเราก็อยู่อยู่กันในกลุ่มในเนี้ยไปเรื่อยๆหลังจากเข้าเข้ารับ มาได้สักหกเจ็ดเดือนเกือบปีถึงจะได้ได้ได้นิกะห์แต่งงานกันก็ระยะประมาณประมาณสองปีถึงจะได้เริ่มนิกะห์ก็ มีลูกสี่คน
อ่าใช่เดี๋ยวนี้ลูกๆโตกันหมดแล้ว
โตหมดแล้วคนโตอยู่จอร์แดน
อืม อ่าไปเรียนระดับอะไรปริญญาใช่ไหม
ใช่ใช่เราเราเราเป็น
อ่า
muallaf อ่ะเราก็มีความฝันว่าขอสักคน
อ่า
ที่จบศาสนาจบอะไรเงี้ย
อัลลอฮ์ให้ทำดุละ
เออปีที่สองแหละ
อืม
ส่วนลูกคนที่สอง
สาว
ลูกสาว
อืม
ปีที่แล้ว ธรรมศาสตร์ปีนี้จุฬา
อืม
อยากเรียนก็เลยโอเคมาสอบเข้าจุฬา
อ่าอยาก
คนที่สามจะจบม
อ่านี่นี่นี่คนที่สองคนที่สองอ่าคนที่สองคนที่สองนี่นี่นี่คนที่สอง
หกปีนี้ คนที่สองนี่คนที่สอง
อ่าครับ
โอเค <coughs> ส่วนคนคนคนที่สองเนี่ยอยู่อวท
อ่า
อิสลามวิทยาลัยคนที่สี่เนี่ย ผู้หญิง
อ่า
อยู่สวนกุหลาบธนบุรี
บีบีครับ
บีฮาบีบี ก็มีอยู่สี่คน
อ่าอัลลอฮ์ให้อัลฮัมดุลิลละห์อืม
ก็ช่วยเหลือโครงการก็ไปไปบ้างหายบ้างอะไรบ้างช่วงที่หายไปก็คือว่าลูกลูกไปเรียนอยุธยาอะไรเงี้ยเราก็ต้องไปรับไปส่งวันอาทิตย์วันอะไรเงี้ยก็เลยหายหายไปช่วงนี้ลูกลูกโอเคหมดแล้ว
อ่า ครับ ครับ
ก็เลยกลับไปช่วยที่โครงการเหมือนเดิมเพราะที่ช่วยได้
อ่าคือลูกเต้าโตหมด ลูกลูกเต้าโตโตที่ที่พอที่เขาจะดูดูแลตัวตัวเองได้นะเราก็เราก็พอจะมีเวลาว่าง
ใช่ ช่วยเหลือตัวเองได้ดูแลตัวเองได้ ครับ
อ่าเราก็ปลีกตัวกลับไปช่วยงาน
ครับผม
ก็เป็นเรื่องปกติครับเพราะว่าอาจารย์บรรจงก็จะบอกตลอดอะ มีหน้าที่ที่รับผิดชอบที่บ้าน
ใช่ทำไปก่อน
มีต้องทำ
ใช่
รับผิดชอบมีลูกต้องอ่าว่างแล้ว
ว่างว่างเมื่อไหร่จะจะทำศาสนาก็กลับมาทำใช่
เราค่อยมานะอ่าโอเคไม่ได้บังคับ
ครับ
อ่าก็เป็นส่วนหนึ่งของของอ่าสตาฟเราประสบการณ์ชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยในการในการใช้ชีวิตที่ผ่านมาทั้งหมด เราได้อะไรเราเอามาปรับใช้อะไรกับการที่เราใช้ชีวิตแล้วก็การประกอบอาชีพเผื่อมีประโยชน์กับน้องๆที่ที่ดูรายการเราอยู่
เอาเอาจริงๆอ่ะอย่างที่เรารู้ทั่วไปอ่ะมันไม่มีใครหรอกที่ไม่โดนทดสอบ
ครับ
บางเอาอันนี้ก็ยอมรับบางเห็นที่ขายดีนะบางวันขายแล้วเหลือก็มี
อืม
แต่ก็เราก็เหลือเนี่ยเราก็แจก
อืม
ใครไปใครมาแล้วก็แจกแจก
ครับ
หรือว่าเราเราดูแล้วอ่ะข้าวเหลือเยอะไก่เหลือเยอะอะไรเงี้ย
ครับ
คนที่มากินหลังๆเนี่ย
อืม
เราก็จะ
เบิ้ลหน่อย
เบิ้ลไปเลย
อืม
เราก็คือไม่อยากเอาของเหลือมาขายเราเราก็คือว่า แถมข้าวแถมอะไรไปบางครั้งเขามาซื้อเนี่ยข้าวหมดเหลือแต่ไก่อ่ะเขาก็เอาเราก็เราก็ให้หมดส่วนใหญ่ก็จะแถมเจ้าอะไรไปนี่ว่า
อืม
ทุกคนมันมีบททดสอบนะแต่ว่าเราก็ละหมาดขอดุอา
ครับ
แบบอดทนขอดุอาไปเรื่อยๆ แล้วก็มันสักวันมันก็ผ่านไปได้ แต่ว่ามันถ้าสมมติว่าเราเจอบททดสอบเนี้ยวันนี้เราแก้ไม่ได้หรอก ก็ขอดุอาไปเรื่อยๆถึงเวลาเราหาทางออกให้ ก็คิดว่าสิ่งที่ดีที่สุดคือว่าอยู่กับอัลเลาะห์ขอดุอาไปเรื่อยๆ
ครับ ก็คือประสบการณ์ชีวิตที่ผ่านมานะ
ครับ
ก็ทุกคนเจอหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรื่องที่ดีเรื่องที่เรื่องที่ร้ายก็เราก็จะเจอในชีวิตเราเราก็เจอสลับหมุนเวียนเปลี่ยนกันไป แล้วร้านข้าวมันไก่ มีแผนจะขยับขยายกิจการไหม
เอาจริงๆอ่ะ ใครอยากเปิดอ่ะ มาเลย
อืม
มาบอกแล้วก็มามาทำด้วยกัน
มาเรียนรู้สูตร
มาเรียนรู้ด้วยกันบอกสูตรบอกอะไรหมดเลย
อ่า อ่าอ่า
เอาจริงๆตอนให้รุ่นน้องมาสอนก็เสียค่าใช้จ่ายนะแต่ว่าเราคิดว่าเราเราอยากให้อ่ะ
อืม อืม อืม
ถ้าถ้าคุณอยากอยากเป็นคุณมามาทำกับเราวันสองวันอ่ะแล้วแล้วคุณก็จดสูตรของเราไปเลยแล้วคุณก็ไปทำขาดมีอะไรโทรคุย
อืม
บอกได้หมด
เรื่องของของความรู้ มามันมันเป็นมันเป็นอ่าทานที่ไหลรินนะนะไปไปไปสู่เราในกูโบอ่าในในในสุสานนะครับเป็นอ่าวิทยาปัญญาที่เราให้ให้ให้เขารู้ใช่ไหมอย่างบางทีบอกว่า
อ่าฮะ
บางทีเนี่ยเรียนมาเดี๋ยวบางทีอ่ะบางทีอ่ะให้ค่าใช้จ่ายด้วยกับความเต็มใจถูกไหม
ใช่ ใช่ใช่
เราเราก็อ่ะให้เขาแต่ว่าถ้าถ้าสำหรับตัวเองเนี่ยถ้าใครจะมาเรียนกับเราเนี่ยบางทีบอกว่ามาเลย
มาเลยมาเลย
ฉันให้เต็มที่เลย เมื่อใดก็ตามที่คนที่มาเรียนกับบางกีมแล้วเขาสามารถไปประกอบอาชีพ ที่สุจริตนะถ้ายิ่งเป็น muslim ด้วยก็ประกอบอาชีพในหลักการศาสนาอิสลามนะ แล้วเขาก็สามารถเลี้ยงชีพได้เงินของเขาเขาก็สามารถเอาเอาไปส่งลูกเขาเรียนได้อะไรได้อย่างเงี้ย ผลบุญมันก็จะ ทั้งหมดมันก็ ไหลกลับมาหาเรานะ
เรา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 คิดอย่างนี้ก็คือว่าบางคนอ่ะมันมันโอกาสไม่มีมันมันแตกต่างกันบางคนมีบ้างไม่มีบ้าง
ครับ
แต่ถ้าเกิดคุณอยากทำจริงๆอ่ะคุณบอกเลยเราพร้อมที่จะสอนที่จะบอก
ถ้าสนใจตอนนี้น้องๆดูอยู่สนใจปุ๊บติดต่อได้เลยที่สุขสวัสดิ์หกสิบหก
ซอยสาม
ซอยสามมาเลยร้านร้านข้าวมันไก่บัณฑิตฮาลาลนะครับ
ข้าวมัน ครับผม
อ่ามาติดต่อเลยเดินมาบอกว่ามาจากรายการนี้แนะนำอยากจะอยากจะรู้สูตรเดี๋ยวก็นัดแนะกันเองนะอ่า
ใช่มาเลยมามาแล้วก็มาตั้งแต่ตีสี่พร้อมกันเลย
อ่ามามาแต่ต้องแต่มันต้องแลกนะ แบบว่าเออบาง ผมอยากเรียนรู้แต่ผมจะมาตอนเที่ยงได้ไหม <laughs>
<laughs> มาตอนเที่ยงนี่คือว่ามาช่วยกันล้างอย่างเดียวละ
อ่ามาช่วยล้างก็ได้รู้ว่าล้างยังไงใช่ไหม
แต่แต่ก็โทรคุยบอกได้เลยได้เราก็จะแนะนำไป
อ่า ครับอืม
ก็จริงๆอ่ะไอ้พวกนี้มันมันก็ต่างกันไม่เยอะหรอกมันขึ้นอยู่กับเทคนิคเล็กๆน้อยๆแค่นั้นเอง
อืม
ก็ก็แล้วแต่อย่างบางคนเนี่ยน้ำน้ำจิ้มก็เราคิดว่าอันนี้ดีที่สุดแล้วแต่บางคนที่จะออกหวานนิดนึงก็เติมหวานนิดนึงเติมเผ็ดเติมเปรี้ยวนิดนึงมันก็ปรับแต่งกันได้
อ่าใช่ใช่ ผมว่าการจะทำข้าวมันไก่ มันไม่ยากหรอกแต่การที่จะทำให้มันแบบทุกอย่างมันลงตัว
ใช่
มันมันต้องใช้เวลาแล้วก็ต้องใช้
อันอันนี้ข้าวอร่อยไหม
อันนี้ข้าวเหรอ
เออ
ก็ไม่รู้ดิ
เอาชิมข้าวนี่
นี่
<laughs>
คือข้าวอ่ะที่ที่ที่แรกที่ที่ที่เราไปดูกันนะนะผมก็ถามบางทีบอกว่าเฮ้ยบางที่อะข้าวมันแฉะนะแต่ที่เนี้ยข้าวคือข้าวมันไม่แฉะ ข้าวมันข้าวมันมันถ้าถ้าข้าวมันแฉะมากเกินไปอ่ะมันก็จะดูแย่ๆใช่ป่ะ
อันนี้เราเราตวงหมด
มีมาตรในการวัด
ใช่
ที่ที่ค่อนข้างแน่นอนต่อต่อหม้อใช่ไหมอ่า
ใช่ใช่แล้วเราพยายามเลือกแต่วัตถุดิบที่ดีอย่างเช่นเวลาหุงข้าวบางเจ้าเขาจะใช้
ครับ
น้ำมันพืชเป็นขวดเลย
อืม
แต่เราใช้น้ำมันที่เจียวมาจากมันไก่
ครับ
เราก็เลยจะได้ความหอมของของการน้ำมันไก่เจียวขึ้นมาด้วยอะไรเงี้ย
อืม เออสำคัญเรื่องของของกลิ่นด้วย
ใช่ ใช่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย
อืม
ใครจะมากินหรือจะมาอะไรโทรนัดนะ
อืมอืม
เพราะบางทีเราเราไม่อยู่เราปิดบางทีภรรยาไปหาหมอไปอะไรเงี้ยเราก็เราก็หยุดอะไรเงี้ย
ทำไมอ่ะ อ๋อครับโทรล่วงหน้ามีเบอร์ไหมอ่ะ
มีมีมี
นี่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 เดี๋ยวนะ
ศูนย์แปดศูนย์ห้าห้าเก้าเจ็ดสี่หนึ่งหนึ่ง
อ่าเดี๋ยวขึ้นหน้านี้เลย
เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวขึ้น
สุดท้ายละตอนเนี้ย ผมอ่ะก็คุยไปด้วยกินไปด้วยแล้วผมก็จะเบิ้ลที่สองแล้วด้วย สุดท้ายผมถามบังกีมอย่างนี้การใช้ชีวิต ในวิถีชีวิตของการเป็น muslim เนี่ย ยี่สิบสี่ปีที่ผ่านมาเนี่ย มีอะไรอยากจะบอกน้องๆไหมที่ชมว่า เราควรจะ ใช้ชีวิตแบบไหนหรือว่าหรือว่าสิ่งไหนที่ควรทำสิ่งไหนที่ควรยึดมั่น ในในประสบการณ์การใช้ชีวิตยี่สิบสี่ปีของบังกีมเนี่ยมีอะไรอยากจะแนะนำน้องๆไหม
หาตัวเองให้เจอก่อน สำหรับคนที่เข้ามาศึกษาใหม่ๆถามใจตัวเองก่อนว่าอิสลามอ่ะเป็นศาสนาที่ใช่ไหมถ้าใช่อ่ะคุณก็จะยึดมั่นกับอัลเลาะห์เพราะฉะนั้นน่ะไม่ว่าคุณจะเจอทั้งความสุขทั้งความทุกข์ความอะไรเงี้ยสิ่งที่จะช่วยคุณผ่านบททดสอบต่างๆได้คือเรื่องชื่อของอัลเลาะห์
อืม
คือการละหมาด
อืม
ละหมาดตะฮัจญุดอ่ะบางครั้งคุณคุณเครียดคุณ ทำอะไรไม่ถูกอะไรไม่ถูกคิดไม่ออกอะไรไม่ออกสิ่งที่ช่วยได้สุดคือการละหมาดตะฮัจญุดหลายๆครั้งอ่ะเราละหมาดเราไม่รู้ปรึกษาใครเราละหมาดกับอัลเลาะห์เนี่ยเชื่อไหมว่าดึกดื่นละหมาดกับพระองค์เนี่ยน้ำตาไหล
อืม
ปัญหาไม่ได้แก้ แต่ว่า
อืม
เราหลังจากเราร้องไห้แล้วรู้สึกสบายใจ
อืมทำเลย
ปัญหาต่างๆมันจะค่อยๆค่อยๆคลี่คลายมาเพราะฉะนั้นน่ะ อดทนและอยู่กับอัลเลาะห์อยู่กับศาสนาผมเชื่อว่ามันผ่านไปได้หลายๆคนน่ะเจอบททดสอบต่างๆเข้ามานะ แล้วก็บางคนก็หลุดออกไป
อืม
บางคนก็สับสนไปทำสิ่งที่ไม่ดีทำชิรกทำอะไรเงี้ยแต่ขอให้อยู่กับอัลเลาะห์ละหมาดอดทนเชื่อว่าทุกคนใช้ชีวิตผ่านไปไปอยู่โลกหน้าด้วยกันได้ครับ
อัลฮัมดุลิลละห์ก็เดี๋ยวเรื่องของการละหมาดตะฮัจญุดเนี่ย มันก็สามารถหาดูวิดีโอหาดูอะไรต่างๆได้นะว่าคือความหมายคืออะไรการละหมาดแบบไหนอะไรยังไงนะอัลฮัมดุลิลละห์ครับวันนี้ก็
ใช่
เราก็ได้ ทำภารกิจมาเยี่ยมเยียนบ้านเพื่อนนะครับเทปหน้าเทปต่อๆไปนะครับเราจะไปเยี่ยมเยียนใครที่ไหนอะไรยังไงก็ฝากติดตามนะครับเยี่ยมเยียนบ้านเพื่อนนะครับกับโครงการอบรมผู้สนใจอิสลามมูลนิธิสันติชนนะนะกับทีมงานของเรานะครับ อ่าวันนี้เราก็ขอบคุณจาซากัลลอฮ์นะครับ
ครับ
บังฮากีมนะครับบังบัณฑิตนะครับข้าวมันไก่บัณฑิตฮาลาลครับแล้วก็ทีมงานของเราทุกคนเดี๋ยวหลังจากนี้ช่วงบ่ายจะมีอีกหนึ่งโปรแกรมเมนูครับ
ใช่ใช่ใช่ ซี่โครงย่าง
ครับก็เล่าให้ฟังเฉยๆว่าเป็นซี่โครงย่างแต่ว่าคงไม่มี ถ่ายวิดีโอนะครับวันนี้ลากันไปก่อนครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
<laughs> ขอบคุณครับ